โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีย้าย League of Legends Server นะครับ จากเซิร์ฟเวอร์ NA กลับมาเซิร์ฟเวอร์ไทย ซึ่งเป็นปัญหาหลังจากที่เราเชื่อมบัญชี League of Legends จาก Garena เนี่ย มาที่ Riot ตอนเราย้ายข้อมูลเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างเนาะทำให้เวลาเราเข้า L ใน Riot เนี่ยมันเด้งไปอยู่เซิร์ฟ NA ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีเช็คว่าเราไปอยู่ในเซิร์ฟ NA หรือเปล่าเนี่ยก็คือตอนที่เราเข้าไปในเกมนะครับ ตรงขวามือบนรูปโปรไฟล์เราเนี่ยมันจะมีคำว่าออนไลน์ NA เป็น default นะ ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนว่ายังไม่ถูกโอนมาจาก Garena และอีกวิธีหนึ่งที่เราจะตรวจสอบได้ก็คือตอนที่เราล็อกอินเข้ามาในหน้า Riot Game เนี่ยเราสามารถเช็คได้ทางขวามือบนเช่นกัน ตรงรายละเอียดบัญชีนะครับ แล้วก็ไปที่ setting เมื่อเราไปดูที่ League of Legends นะครับ ตรง current patch line ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วมันจะต้องเป็น Live ที เอช สอง แต่ว่าใครที่ประสบปัญหานี้อยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น NA เนาะซึ่งวิธีการที่เราจะกลับมาเซิร์ฟไทยเนี่ยมีดังนี้นะ วิธีการกดตั๋วกลับบ้านไปเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ไม่ยากนะ เพียงแค่เข้าไปในหน้าต่างร้านค้านะครับ แล้วก็ไปที่แถบ Account นะที่เป็นรูปคนแล้วก็ฟันเฟือง ทีนี้จะเห็นนะครับว่าจะมีให้ย้ายไปหลายเซิร์ฟเวอร์เลยทีเดียว ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องเลือกนะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะที่จะเป็นตัวย่อ ที เอช สอง ซึ่งตั๋วตรงนี้นะครับมีราคาเพียงแค่หนึ่ง Blue Essence เท่านั้นเอง แต่ว่าก็นะครับในบัญชี NA ที่เราหลุดเข้ามานี้นะครับ มันจะไม่มี Blue Essence ให้เราเลย แม้แต่ Blue Essence เดียว ซึ่งการที่เราจะไปหา Blue Essence เพียงแค่หนึ่ง Blue Essence เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่โหมดเล่นกับบอทนะครับแล้วก็เล่นให้ชนะ หนึ่ง ตาเท่านั้นเอง ซึ่งในการชนะครั้งแรกของวันนะครับก็จะได้ชิ้นส่วนแชมเปี้ยนหรือว่า Blue Essence มา ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะได้อะไร ถ้าเราได้มาเป็น Blue Essence เลยเราก็สามารถไปซื้อตั๋วกลับไทยได้เลยทันที แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นชิ้นส่วนแชมเปี้ยนเนี่ยเราก็แค่เข้าไปย่อยในหน้าสมบัติเนาะหลังจากที่ย่อยชิ้นส่วนแชมเปี้ยนเป็น Blue Essence เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปซื้อตั๋วย้ายเซิร์ฟเวอร์กลับได้ตามปกติเลย ซึ่งเมื่อกดซื้อตั๋วไปแล้วนะครับ การที่เราย้ายไปเซิร์ฟไทยเนี่ยทางตัว Client เนี่ยก็จะบอกให้เรารอสักพักหนึ่ง เมื่อมันโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะบอกให้เราเนี่ย restart ตัว Client เนาะจากที่ผมทดลองมานะครับใน ไอ ดี ของเพื่อนผมที่เจอปัญหานี้เหมือนกันเนี่ยตอนที่กดออกไปแล้ว restart เข้ามาเนี่ยมันจะยังไม่ได้ย้ายให้ทันทีนะครับ ไอ ดี ของเพื่อนผมเนี่ยที่เคยเจอเนี่ยก็จะต้องรอประมาณเกือบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวกว่ามันจะย้ายกลับมาเซิร์ฟไทย ตอนที่เราย้ายกลับมาเซิร์ฟไทยแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราผูก ไอ ดี Garena ใหม่อีกทีหนึ่งหลังจากที่มันย้ายเซิร์ฟให้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปลิงก์ ไอ ดี ตามปกตินะ ซึ่งหลังจากที่เราลิงก์ ไอ ดี ไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าต้องรอประมาณเท่าไหร่มันถึงจะย้ายข้อมูลให้เรา แต่ผมว่าหลังจากที่เราลิงก์ไปเนี่ยข้อมูลมันไม่น่าจะส่งมาปุ๊บปั๊บอะไรขนาดนั้นนะอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง